แมงวัน มาตอมเขา นอนสักประมาณ20 นาทีได้ เริ่มวิ่งที่ประมาณ4 โมงนะครับ ประมาณ4 โมง
วันนี้ไปตลาดสองตาด้วย
ตอนเย็นไปเจอที่ตลาดเซากาวนะครับ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นไปเจอกันที่เซากาวบุรีรัมย์นะครับ แมงวันมาตอมเขาก็รำคาญนะครับ เดินได้ แม่งามทิพย์นะครับ
4 โมงตลาดไนท์บาซ่าบุรีรัมย์6 โมงตลาดสดตลาด
ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ งามทิพย์นะครับเป็นแม่ของ น้องบอยปกรณ์นะครับเสียชีวิต มีคน ส่งข้อมูลมาถามเมื่อสักครู่นะครับก็ยืนยันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี
นอนหลับนอนสวย
นอนเหมือนเด็กเลยนะครับ
กลางคืนก็นอน
จะต้องเหมือนเอา ตัวไปพิงเขาหน่อยอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบมีความรู้สึกเหมือน มีคนกอดเขามีคนไอ้นี่เขา จริงถ้ามือองค์เขาว่าอย่างเงี้ยเขาจะนอนยาวเลยแต่ว่า เดี๋ยวลุงยอดไม่ได้ทำงาน เรียนไต่ขามสามัคคีวิทยานะครับตำบลหนองกระทิงอำเภอลำไป เราเห็น ผมเอา เราเห็นนะครับแม่ ผมเอาแม่เปิดหัวด้วยจากหน้าไปเปิด เราเห็น ที่ หน้าโรงเรียนไต่ขามสามัคคีวิทยานะครับตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับทีมวิ่งนะครับของ ที่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็พี่บินบรรลือฤทธิ์ ในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย2นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 ของการวิ่งนะครับก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันในพื้นที่ของตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็รอยต่อนครราชสีมานะวันนี้เราเข้ามาถึง จังหวัดบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้ว เราเห็น เปิดด้วยครับจาก หน้าลงตามมาด้วยในทะเบียนนครราชสีมา ในทะเบียนนครในทะเบียนที่อยู่หมด ในทะเบียน หลักกิโลเมตรบุรีรัมย์ก็ต้องเจอก็จะเป็นคนนะครับ ลาบุญด้วยนะครับเด ไปเลยกับพี่เอกพันธ์วิ่งไปอุบลกับแม่ เกียรติครับ เอาไปไทยต่อ ให้บินไปนะครับ โอเคกับพี่บิน อากาศมันร้อนตอนนี้น้องเปลี่ยนนาที่บินก็เลยยังไม่ได้ให้วิ่งนะครับ สาธุนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอให้มีแต่ ความสุขนะครับขอให้ มีแต่ความสุขกันอันนี้วิ่ง เทศบาลเมืองที่บินด้วยกันนะ โมทนาบุญด้วยนะครับ โมทนาบุญนะครับ เปลี่ยนลายร้อนใช่ไหมครับมีคนเอาไปวิ่งแล้วใช่ไหม จะเปลี่ยนนางนอนอยู่สบายแล้ว เปลี่ยนนางนอนอยู่ถึงไม่มีแอร์ ก็นอนได้เปลี่ยนนางบอก ไม่มีแอร์ก็นอนได้ ให้เขาหัดอย่าให้เขาติดแอร์เลย ถ้าเขาติดแอร์แล้วบางที เจออากาศร้อนๆเนี่ยเขานอนไม่ได้นะครับ
เด็ดนะคะ วันนี้ทีมวิ่งพี่ต๊อกพี่ไทยวิ่งเสร็จแล้วเจอกันที่ถนนคนเดินบล็อกกราวค่ะ
อยากทำเสร็จเลยจะปากมา
ตื่นมาก็ไปกินครับ ไปกินอาหารเสร็จแล้วก็ฉี่ในกระบะทราย เขานอนไปสัก20 นาทีได้ไหมทุกคน20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงได้ เพจไอ้นี่มู่หลานบีเกิลตัวน้อยอ่ะ เอาภาพผมไปลงแล้วก็บอกว่าขอ เป็น FC ด้วยโอนเงินมาให้10,000 บาท
ให้
เนี่ย
โอนให้ใคร
โอนให้ช่วยเนี่ยสัญญาบ้านปีสุดท้าย
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
เขาเอาภาพที่ผมถ่ายเนี่ยไปลง
อ๋อ
เอาภาพที่ผมถ่ายไปลงแล้วก็เนี่ยเอาภาพผมทั้งหมดไปแล้วก็ บอก ไม่ต้องเป็นหมาจรวิ่งต่อไปอีกแล้วนะลูก เพจมู่หลานบีเกิลตัวน้อย
อ๋อแคปแล้วส่งในไลน์กลุ่มด้วย
ขอติด เดี๋ยวส่งไปในกลุ่มเนี่ยขอเป็นเพจมู่หลานบีเกิลตัวน้อยขออนุญาตเป็น
แคปส่งในไลน์กลุ่มเลยนะ
FC น้องด้วยนะครับและขอสนับสนุนพี่ท็อปพี่ไทยโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้ง ให้ประสบความสำเร็จไปด้วยดีแล้วก็ส่งสลิปโอนเงิน10,000 บาท
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุโมทนา
พี่ยอดส่งแคปแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มคนดูดีเราต้องชื่นชมแล้วเดี๋ยวจะไปติดตามเพจ
ส่งลิงก์ไปให้ นะ ไปติดตามเพจเขาหน่อย
ผู้หลานอะไรนะคะ
มู่หลานบีเกิลตัวน้อยผมส่งลิงก์เข้าไปในนี่แหละ ส่งลิงก์เข้าไป
ไลน์กลุ่มนะ
ในกลุ่มเราแล้วครับ
แม่เพิ่งเช็ดตัว เหมือนแกล้งเลยเช็ดปุ๊บกินข้าวเลย
นะ
แกล้งไปเหรอเช็ดตัวเสร็จปุ๊บหนูอีกเยอะหนูมันอีกเยอะค่ะ หนูมันเกิดอีกแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ หนูมันเกิดแล้วใช่ไหมคะ นอน
ไล่จับแมงวันเลย <laughs> ไล่จับแมงวันเลยรำคาญนะ รำคาญนั่นน่ะ กำลังนอนเพลินๆใช่ไหม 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 กำลังนอนเพลินๆมาตอมนะพวกตื่นเลยเนี่ยนะ นี่ให้ดูพุงครับ ให้ดูพุงนะให้ดูพุงสาวน้อยนี่ ไม่ดูพุงสาวน้อยนะ นี่ บุม ดูพุงนางก่อน ดูพุงนางก่อนนี่บุม <laughs> ดูพุงนางซะก่อนนี่ ดูพุงนางซะก่อน นี่ดูพุงนางซะก่อนนี่ ดูพุงนางซะก่อนเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก นี่ให้ดูพุงนางอีกชัดๆนี่ ดูพุง ว้ายดูพุงดิ <laughs> ดูพุงให้ดูพุงแล้วดูหน้าด้วย ให้ดูหน้าด้วย ให้ดูหน้าด้วย ให้ดูหน้าด้วยว่าหน้าหมาแค่ไหนเนี่ย ว้าย ว้ายขวนหน้าเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ร่วมส่งใจดี
ขวนหน้าเลย
ร่าง ซ้ายมือ
ขวนหน้าเลย พี่มุกจะดูแลน้องครับ พี่มุกเป็นคนดูแลน้องนะครับแล้วก็ เดี๋ยวขออีกสัก2 สัปดาห์นะ ขออีก2 สัปดาห์ให้เขาโตกว่านี้หน่อย เขาจะเป็น ขวัญใจของทุกคนอีกตัวนึงไป ลองไปซนไป ตื่นมาก็ซนเลยไล่จับแมลงวันเลย ไล่จับแมลงวันเลย ตื่นมาก็ซนเลยทุกคน ดูนะความ เวลาที่เขานั่นเขาจะถูกแม่เขาคาบเวลานั้นแบบเขาจะโดนคาบอย่างเงี้ยแมวอ่ะ ถ้ามีการคาบอย่างเงี้ยเขาจะอยู่นิ่งเห็นไหม <laughs> ถ้าปกติเวลาแม่เขาคาบแม่เขาจะคาบเมียวเมียว <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ทำท่าแม่คาบไหม เอาแม่คาบไหม นี่เลยถอดเนี่ย นะครับจะเป็นเด็กทารกนะครับตอนนี้ น้องจะเป็นเด็กทารกมาเป็นเด็กทารกก่อนเดี๋ยวนี้มาเป็นเด็กทารกก่อน เป็นเด็กทารกก่อนให้ห่อตัวก่อนนี่